นางน้อยศิลาศรีอายุ 66 ปี กำลังบีบนวดขาบรรเทาอาการปวดให้นายสมัยศิลาศรีอายุ 73 ปี คู่ชีวิตภายในบ้าน อยู่ที่หมู่ 13 บ้านหนองหอย ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น นางน้อยเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน นายสมัยประสบอุบัติเหตุล้มจากการออกไปหาปลา ไปหาเลี้ยงครอบครัว จนทำให้ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยบริเวณสะโพกช่วงบั้นท้ายมีอาการช้ำบวม แพทย์ต้องผ่าตัดรักษาอาการ ประกอบกับมีโรคประจำตัวและอายุมาก จึงทำให้สามีของตนเองเดินไม่ได้ และขณะนี้พบว่ามีอาการไขมันอุดตันเส้นเลือด จึงทำให้ยากในการรักษา เพราะต้องเจาะเลือดหลายครั้งจึงจะได้เลือดออกมาตรวจ โดยแพทย์ได้ให้ยามารับประทาน แต่ตอนนี้ไม่สามารถรับประทานยาเป็นเม็ดได้ ต้องใช้วิธีผสมกับน้ำให้รับประทานและยังต้องคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับสามีทุกเวลา ซึ่งครอบครัวฐานะยากจน และต้องแบกรับค่าใช้จ่ายจำนวนมาก รวมทั้งยังต้องคอยเลี้ยงหลาน3คนด้วย
อาการของคุณตาก็ มันก็เบิ่งบ่ออกล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่กินข้าวกินน้ำแหมค่ะ ก็ได้แต่ซอมเบิ่งเพิ่น แต่ว่าช่วงหนึ่งลูกมาเยี่ยม พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมทางไกลพู้นล่ะค่ะ พี่น้องเพิ่นมา เพิ่นก็ว่าเลาก็บ่สำบายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอายุเลาหลายแล้ว แต่ไปหาคุณหมอเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวนี้ คือเป็น ไขมันอุดตันเส้นเลือดแหมค่ะ แล้วก็เลือดจางค่ะ เพราะว่าเพิ่นเจาะเลือดตั้งว่าหลายเที่ยจั่งค่อยได้เลือดแหมค่ะ เพิ่นก็จัดยาให้มากิน แต่เดี๋ยวนี้เลากินบ่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ายาเม็ดคือผสมน้ำค่ะ ผสมน้ำแล้วเลาบ่กินข้าวก็บ่กล้าให้เลากินแล้วค่ะ
ด้วยสภาพครอบครัวที่ยากลำบากในการดำเนินชีวิต จึงได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังศูนย์ดำรงธรรม ทำเนียบรัฐบาล ต่อมาศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น ได้รับการประสานเรื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 จึงประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้ และในอำเภอหนองเรือ เพื่อเข้าตรวจสอบจากนั้นได้มีแพทย์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจระเข้ และอสม.เข้ามาตรวจร่างกาย รวมทั้งมอบถุงยังชีพ และมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวนี้
จังหวัดนี่ก็จะ จังหวัดได้แจ้งนะครับแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอำเภอนี่ สำคัญ นะครับเพราะอำเภอนี่เขาจะรู้ว่าในส่วนของพื้นที่นี่เป็นลักษณะอะไรอย่างไงแล้วก็ประกอบกับอำเภอนี่สามารถที่จะ ประสานหน่วยงานท้องถิ่นนะครับก็คือเทศบาลตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่นะครับในการที่จะ ช่วยเหลือในเบื้องต้นก็คือเข้าไปดู เข้าไปตรวจสอบเข้าไปพิสูจน์ว่าในเบื้องต้นนี่ ผู้ร้องเนี่ยได้มีความต้องการในการช่วยเหลืออะไรอย่างไรขาดอะไรอย่างไรนะครับ
หลังจากครอบครัวของนายสมัยได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ มีรถพยาบาลมารับส่งตามหมอนัด ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระดับหนึ่ง แต่ด้วยที่นายสมัยเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว ทำให้ภรรยาต้องคอยดูแลตลอดเวลา ไม่สามารถไปประกอบอาชีพอื่นได้ ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลต้องการช่วยเหลือครอบครัวนี้ สามารถติดต่อผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
บ่มีค่ะ
ทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน
มีแต่มาเดือนละ6,000 ค่ะ ค่ะ อันสองคนนั่นคือพ่อแม่เขาแยกทางกันแหมค่ะ